สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารประจำวันการของสโมสรรักของเรานะครับผมวันนี้วันที่ เก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันพฤหัสบดีแล้ว เหลืออีกแค่หนึ่งวันนะครับผมพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะแล้ว แล้วเราก็จะได้ดูฟอร์มการเล่นของทีมรักของเรากันอีกหนึ่งรอบแล้วนะผมคิดถึงคิดถึงนะฮะหลังจากที่ก็ห่างหายกับจากเกมลีกเนาะไปหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ โดยที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของโปรแกรมทีมชาติเนาะก็เรียกได้ว่าผมนี่นับคืนนับวันรอเลยนะครับ <laughs> วันนี้ตาก็มีข่าวของทางสโมสรเรามาฝากกันนะ แล้วก็เกี่ยวกับนักเตะเกี่ยวกับสโมสรด้วยนั่นเองนะ เรื่องแรกเลยครับผมเป็นอัปเดตเกี่ยวกับผลงานแข้งเรือใบสีฟ้าเราเมื่อวานที่ได้รับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเอง เฟรานตอเรส ฟอร์มฮอตต่อเนื่องแล้วยิงให้กับทีมชาติสเปนแบบไม่หยุดหย่อนนะครับผมตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นคนสำคัญของทั้งทีมชาติ แล้วก็สโมสรเรียกได้ว่าห้ามเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามลา ห้ามขาด ห้ามตาย ห้ามเป็นอะไรทั้งสิ้นสำหรับเฟรานตอเรสตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องนักเตะของเราอีกเช่นกันตอนนี้งานงอกนะครับผมเพราะว่าสมาคมฟุตบอลบราซิลนะลงดาบแล้วเรียบร้อยนะบอกว่าแบนนักเตะที่ไม่ไปช่วยทีมชาติในรอบนี้ห้าวันเลยนะครับผมก็ส่งผลกับทางเอเดซอนแล้วก็กาเบรียลเคซุสของเรานั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็เป็นเรื่องของทางน้องจูดเบลลิงแฮมนะตอนนี้ทางสโมสรเรามีข่าวมาว่าให้ความสนใจน้องอยู่นะครับผมแล้วก็อาจจะเอามาเป็นตัวแทนเฟร์นันดินโญในอนาคตก็เป็นได้และนี่ก็คือประเด็นข่าวคร่าวๆทั้งหมดที่ดาจะนำนำเสนอให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้รับฟังกันในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นก่อนจะไปฟังข่าวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตาได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับยอดซับตอนนี้ใกล้จะถึง สามพัน แล้วฝากแฟนๆด้วยนะครับผม <laughs> เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะไม่ฝากเยอะแล้วเดี๋ยวแฟนๆแบบว่าเอ๊ะ ช่วงนี้พี่ตะฝากเยอะหรือเปล่าครับ <laughs> เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แข้งแข้งของทีมเราที่ไปช่วยทีมชาติเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะรู้สึกจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วของพักเบรกทีมชาติรอบนี้นะครับผมก็เมื่อคืนมีทั้งทีมชาติอังกฤษนะทีมชาติเยอรมันแล้วก็ทีมชาติสเปนรวมไปถึงยูเครนด้วยของของทางอเล็กซานโดรซินเชนโกนะที่เป็นนักเตะเราก็เรียกว่าลงรับใช้ ทางทีมชาติกันครบถ้วนนะครับผมไปเริ่มกันที่ชาติแรกเป็นชาติทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะก็มีนักเตะของเราเนี่ยลงสนามเรียกได้ว่า เก้าสิบ นาทีเต็ม สี่ รายนะครับผมมีจอห์นสโตนมีคายวอลเกอร์นะครับผมมีแจ็คกิลิชมีทางราฮีมสเตอร์ลิงผลออกมาก็เป็นทางทีมชาติอังกฤษเสมอกับทางทีมชาติโปแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยทีมชาติอังกฤษนั้นได้ประตูจากแฮร์รี่เคนนะครับผมเป็นการ เรียกว่ายิงแบบโคตรจะสุดสวยนะผมแบบยิงนอกกรอบเขตโทษแบบระยะประมาณ สามสิบ หลาซัดด้วยน่าจะซัดด้วยซ้ายนะผมแบบ เสียบเสาแรกอะ แบบสุดสวยนะผมลูกนี้แฮร์รี่เคนคือแบบโห เป็นลูกยิงของเพชรฆาตแท้ๆนะครับผม แล้วก็แจ็คกิลิตครับผมเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ลงสนามแบบเต็มเวลานะเมื่อวานก็ พยายามจะสร้างสรรค์เกมรุกให้ได้ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรียกว่าการแอสซิสต์หรือว่าการ ทำประตูมากมายนะเนื่องจากก็เรียกว่าโดนทำฟาวล์โดนจับฟาวล์ตลอดโดนทำฟาวล์ตลอดเรียกได้ว่าโดนขัดแข้งขัดขาโดนรุมตลอดนะก็อาจจะไม่ได้มีแอสซิสต์ให้กับแฮร์รี่เคนหรือใครในการทำสกอร์แต่ก็มีบทบาทในเกมรุกในการสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกับคนอื่นได้ดีนั่นเองนะก็นี่ก็เขาก็ทวิตด้วยนะหลังเกมเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาในการรับใช้ทีมชาติเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นทีมชาติสเปนนะครับผมก็เป็นทางนักเตะของเราอีกสองคนที่ลงสนามเป็นตัวจริงนะแล้วก็เล่นรู้สึกจะเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีเลยสำหรับเฟรันตอเรสกับทางไอมาริกลาปอตนะครับผมแล้วก็เป็นเฟรันตอเรสคนเดิมของเราที่ทำประตูได้อีกแล้วนะก็เป็นลูกปิดกล่อง สองศูนย์ นะครับผมโดยลูกยิงของเขานั้นแบบ ลากใช่ไหมได้บอลมาแล้วก็ลากจี้จี้จี้แล้วก็ตัดเข้าขวานะครับผมแล้วก็ยิงด้วยขวาแล้วก็ยิงหักข้อผมเข้าเข้าเสาเข้าเสาฝั่งทะแยงมุมอ่ะ หักฟึบแล้วก็ยิงปั้งอย่างนี้นะ โคตรขม โคตรขมครับผม คือแบบว่า อยากให้ยิงแบบนี้กับซิตี้นะคือตอนนี้ฟอร์มการเล่นของตอเรสเฟรันตอเรสเนี่ยตอนนี้ผมเรียกว่ากำลังเข้าที่เข้าทางเข้าฝักอยู่นะผมผมว่าไม่แน่เนี่ยเกมกับเลสเตอร์เผลอๆเขายิงอีกนะถ้าเขาได้ลงเป็นเรียกว่าเป็น false nine หรือว่าเป็นหน้าเป้าก็ตามนะผมว่าเขายิงอีกแน่ๆนะสำหรับเฟรันตอเรสตอนนี้กำลังฮอตเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งรายอย่างโรตรีนะครับเกมนี้ก็เป็นตัวสำรองแต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะครับไม่ได้ลงมาเป็นตัวสำรองนั่นเองนะ ไปกันเร็วๆกับอีกหนึ่งทีมชาตินะครับผมก็เป็นทางทีมชาติเยอรมนีของทางอิลคายคุนโดกันนะครับผมก็ลง เก้าสิบ นาทีเหมือนกันสำหรับกุนโดกันแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีแอสซิสต์อะไรเพิ่มเติมนะสำหรับแข้งชาว เยอรมันรายนี้เรียกได้ว่าลงไปประสานงานคุมเกมแดนกลางนะผมขึ้นเกมรุกต่างๆนานาก็ช่วยทีมชาติได้เยอะแล้วนะสำหรับอิลคายกุนโดกันนะ ไปปิดท้ายกันที่ทีมชาติยูเครนครับผมของอเล็กซานโดซินเชนโกเสมอกับทาง สาธารณรัฐเช็กไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเองนะครับ โดยซินเชนโกเกมนี้ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์อีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมลืมบอกสกอร์นะ ทางเยอรมันชนะไอซ์แลนด์ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ นั่นเองนะครับผม กลับมาที่ซินเชนโกซินเชนโกก็ลงเป็นมิดฟิลด์นะผมไม่ได้เล่นเป็นแบ็กซ้ายนะผมเหมือนตอนที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาจะโดนจับไปเล่นแบ็กซ้ายอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกครับผมตำแหน่งเขาที่เขาก่อนจะย้ายมาซิตี้เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์มาก่อนนะครับผมก็เลยไม่แปลกอะไรว่าการที่เขากลับไปเล่นทีมชาติแล้วเขาจะได้เล่นบทบาทที่เขาเคยเล่นนั่นเองนะ ต่อมาครับผมเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ามีผลกระทบกับ ทีมเรา แล้วก็ หลายทีมในพรีเมียร์ลีกสืบเนื่องมาจากการที่หลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกนั้นมีข้อตกลงกันว่าจะไม่ปล่อยนักเตะทีมชาติบราซิลกลับไปช่วยทีมชาติในการพักเบรกทีมชาติรอบนี้นั่นเองนะครับก็มีทั้งแมนซิตี้นะครับผมลิเวอร์พูลนะครับผมเชลซีนะแล้วก็มีหลายต่อหลายทีมครับผมที่ไม่ปล่อย นักเตะกลับไปนั่นเองล่าสุดมีรายงานจากพอลจอยส์นะครับผมเป็นนักข่าวของทางเดอะไทม์นะครับบอกว่าแมนซิตี้นั้นจะไม่สามารถ ใช้งานเอเดซอน โมราเอสแล้วก็ทางกาเบรียล เคซุสสำหรับเกมในวันเสาร์กับเลสเตอร์ซิตี้ได้นะครับโดยทั้งคู่นั้นจะถูกแบนโดยกฎ ห้า วันที่กำหนดโดยสมาคมฟุตบอลบราซิลนั่นเองก็คือกฎ ห้า วันก็คือแบนนักเตะเนี่ยเหล่านี้เป็นเวลา ห้า วันนะนักเตะทีมชาติบราซิลที่ไม่ไป ช่วยทีมชาติในการคัดบอลโลกรอบนี้นั่นเองนะ โดย ข้อบังคับที่ฟีฟ่า ลงดาบมาครั้งนี้นั้นครอบคลุมนะครับผม วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กันยานั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าแมนซิตี้จะ ได้ทั้งคู่เนี่ยทั้งเอเดซอนกับทางกาเบรียลเคซุสเนี่ยกลับมาช่วยทีมเนี่ย ในวันที่ สิบห้า ซึ่งวันที่ สิบห้า เราเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มกับทางอาร์เบไลป์ซิกพอดีนะก็คือจะได้ทั้งสองคนนี้กลับมาในเกมวันนั้นทันพอดีนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกมันส่งผลกระทบกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่แมนซิตี้นะครับตอนนี้ก็ จะมีหลายทีมเลยอย่างเช่นเฟร็ดนะครับผมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตียโกซินวาของทางเชลซีแล้วก็สามนักเตะของทางลิเวอร์พูลอย่างเอลิสันเบเกอร์นะครับผมฟาบินโยโรเบโตฟิมิโนของทางลิเวอร์พูลนะแล้วก็ น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าลีดส์ยูไนเต็ดอย่างพวกราฟินยาอะไรพวกนี้จะโดนมีชื่อเรียกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมแต่คือนักเตะบราซิลที่ อ่าไม่ไปช่วยเนี่ยก็จะโดนนั่นเองนะตอนนี้ก็ล่าสุดสโมสรใหญ่ๆก็ตามที่ผมกล่าวมาในข้างต้นนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าสโมสรเหล่านี้เนี่ยแมนอย่างเช่นแมนซิตี้ยกตัวอย่าง อย่างเช่นแมนซิตี้เกมวันเสาร์เนี่ย เจอเลสเตอร์ใช่ไหมแล้วไม่ได้คำนึงถึงกฎเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะแบบมีผลอะไรมากมายนะผมเขาบอกว่าถ้าส่งกาเบรียลเคซุสหรือเอเดซอนลงเล่นในเกมพบกับเลสเตอร์นะ แมนซิตี้อาจจะถูกปรับแพ้นะครับผม โดยอาศัย มาตรา ยี่สิบสอง แห่งประมวลกฎหมายของฟีฟ่านะครับผมจะถูกลงโทษในการปรับแพ้ สามศูนย์ ทันทีนั่นเองนะ ซึ่งคาดกันกันว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็บอร์ดบริหารแล้วก็ทีมของเราเนี่ยจะไม่ส่ง สอง แข้งนี้ลงในเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าส่งผลกระทบ ประมาณนึงเลยนะสำหรับ ทีมเรานะ เพราะว่ากาเบรียลเฮซุสก็กำลังแจ้งเกิดแล้วก็ไปได้ดีกับตำแหน่งใหม่ในตำแหน่งปีกขวารวมไปถึงเอเดซอน โมราเอสก็เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราอีกซะด้วยนะครับผมประจวบเหมาะกับ ทางแซคสตีเฟนครับผมโกมือสองของเราก็ดันติดโควิดอีกนะครับผมแล้วก็ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบ วันก็หมายความว่าซิตี้เราเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับผมโดยหวยก็ไปตกที่ <laughs> ทางลุงคาสันนะครับผมมือสามของเรานั่นเองนะ อ่าก็ เรียกว่า ส่งผลกระทบกับทั้ง เรียกว่าทั้งพรีเมียร์ลีกอ่ะเพราะว่ามันก็มีผลกระทบกับ ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะผมผมว่าลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่ง สโมสรที่ โดนผลกระทบเยอะเพราะว่านักเตะหลักๆของเขาที่โดนแบนเนี่ยมันเป็นนักเตะที่ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแบบ ตำแหน่งสำคัญทั้งนั้นโรบิโตฟิมิโน่นะเลซอนเบเกอร์ใช่ไหมแล้วก็ทางฟาบินโญอีกอ่ะ ผมว่าโห เสียหายเสียหายนะผมคือทางแล้วก็มีทางรายงานจากทางไซมอนสโตนด้วยเขาบอกว่าเป็นเป็นนักข่าวจากทาง บี บี ซี นะเขาบอกเพิ่มว่าเออทางสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยรู้สึกว่าการที่ขาดผู้เล่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผู้เล่นเนี่ยลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกสักเกมสองเกมเนี่ยมันคุ้มกว่าการที่ ต้องให้ผู้เล่นเนี่ย กักตัวเป็นเวลาสิบวันนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไหนคุ้มไม่คุ้มกว่ากันนะแต่สำหรับซิตี้ผมว่าถามว่าเสียหายไหมเสียหายแหละในระดับหนึ่งนะแต่ว่า มันก็อาจจะมีความการที่ทดแทนได้ ประมาณหนึ่งเนื่องจาก squad depth ของทีมเรามันก็ค่อนข้าง เอ่อเรียกว่าทดแทนกันได้แบบไม่ขาดตกบกพร่องใช่ไหมขนาดประตูอะ มือหนึ่งโดนแบนมือสองติดโควิดมือสามคาสั้นผมว่าก็ยังเชื่อใจได้นะ ผมว่าเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้หนุ่มแล้วแต่ว่าเขาเป็นประตูที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความนิ่งส่วนตำแหน่งกาเบรียลเคซุสนะปีกขวา ถึงเคซุสจะทำผลงานได้ดีในขณะนี้นะแต่ผมว่าคนที่ลงเล่นในตำแหน่งเดียวกับเคซุสได้ยังมีอีกหลายต่อหลายคนในทีมเราไม่ว่าจะเป็นริยาดมาเรสเบร์นาโดซินวาใช่ไหมผม ราฮิมสเตอร์ลิงเล่นได้หมดนะผมรวมไปถึงเฟร์รานตอเรสก็จะเล่นได้เหมือนกันนะคือมันทดแทนได้หมดนะผมก็เลยคิดว่า เออไม่ไปรายงานตัวกับทีมชาติแล้วโดนแบนแค่นัดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็ยังจะคุ้มกว่านะผมกับการที่เดินทางไปเล่นในทีมชาติเผลอๆติดโควิดกลับมาอีกต้องกักตัวเองเนี่ยมัน ได้ไม่คุ้มเสียนะผมก็ว่าวิธีนี้ก็อาจจะคุ้มสำหรับสโมสรเราแล้วก็นักเตะของเราแล้วนั่นเองนะครับผมต่อมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันนั่นก็คือเรื่องของทางสกอตคาร์สันนะก็ตามการรายงานของทางโพบุลัสนะครับผมเป็นนักข่าวท้องถิ่นในเมืองแมนเชสเตอร์บอกว่าผู้รักษาประตูทางเลือกของแมนซิตี้ในเกมวันเสาร์นี้ที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้นั้นมีอยู่สามคนนะผมก็คือทาง สกอตคาร์สันวัยสามสิบหกปีเชียแรนสลิกเกอร์วัยสิบแปดปีแล้วก็มิกกี้ฟานเชสวัยสิบเจ็ดปีนั่นเองนะครับก็ ผมคิดว่า สาม คนนี้น่าจะอยู่ใน list รายชื่อที่เป๊ปส่งลง เป็นทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกมพบเลสเตอร์นะ เนื่องจากทั้งมือหนึ่งมือสองตัวจริงเราเนี่ย อ่า ไม่ไม่มีชื่ออยู่แล้วนะครับผม ก็มือหนึ่งของเกมเลสเตอร์จะเป็นสกอตต์คาร์สันที่ลงเป็นตัวจริง แล้วก็น่าจะมีตัวสำรองเป็นเชียแรนสลิกเกอร์หรือไม่ก็มิกกี้ฟานเชสนะครับผม ก็น่าจะได้รับโอกาสนะผม แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นสกอตต์คาร์สันที่ลงเป็นมือหนึ่งมากกว่านั่นเองนะครับผม ก็สกอตต์คาร์สันนะครับผมเพิ่งลงสนามไปแค่นัดเดียวให้กับทีมเราในฤดูกาลที่แล้ว ถ้าจำกันได้ก็เป็นเกมที่เราพบกับนิวคาสเซิลเราชนะไป สี่สาม นั่นเองนะครับ วันนั้นก็เจ้าตัวลงไปเล่นไป เก้าสิบ นาทีนาทีเต็มเลยนะ ก็แต่ผมไม่ค่อยห่วงเขาหรอก ผมว่าเขาเก่าพอที่จะคุมเกมแล้วก็รักษาประตูแล้วก็เซฟให้กับทีมได้นะ บวกกับผมเชื่อมั่นในกองหลังของเราด้วยนะ ที่จะไม่ได้หางานยากให้กับคาร์สันได้มากขนาดนั้นนะ ผมว่าเขาก็น่าจะเล่นสบายๆนะครับผม แต่ว่า <laughs> ก็อาจจะไม่สบายมากเนื่องจากทีมที่เราเจอนะผมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็มีทั้งเจมี่วาร์ดี้แล้วก็มีตัวอันตรายหลายตัวอย่างเจมส์แมดิสันหรือว่าฮาร์วีย์บาร์นส์นั่นเองนะครับผมครับ อาจจะมีงานหนักบ้างถ้ากองหลังเราเอาไม่อยู่ ต่อมาผมมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ให้ความสนใจดาวรุ่งคนหนึ่งนะ เป็นดาวรุ่งชาวบราซิล เป็นปีกซ้ายนะครับผมของสโมสรมิลิโอนาริสนะครับผม ก็เป็นสโมสรในเรียกว่าลีกโคลัมเบียนะ ซึ่งปีกซ้ายรายนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ซิตี้ที่กำลังจับตาดูอยู่นะครับผมก็มีทั้งเชลซีด้วยโดยคนที่มาบอกว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรนั้นให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เนี่ยก็คือทางเอเจนต์ของตัวนักเตะเองนะนะครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแข้งบราซิลอีกหนึ่งคนที่ซิตี้เรียกว่าหมายปองแล้วก็สเกลอยู่เนื่องจากหลายๆปีที่ผ่านมาหลายๆตลาดที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้คว้านซื้อดาวรุ่งที่เป็นเพชรเม็ดงามของทางบราซิลเนี่ยมาหลายคนนะผมจะไล่เรียงกันก็มีเคกี้ใช่ไหมจากฟูมิเนเซ่เนาะยานคูโต้เนาะแล้วก็มีทางเมตินโยอีกนะครับผมที่ซิตี้คว้านซื้อมาไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายข่าวสุดท้ายของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางจูดเบลลิงแฮมนะครับผมตามการรายงานจากสื่อ เก้าสิบ มิลนะซิตี้ได้ติดต่อนะผมเป็นประจำกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกี่ยวกับโอกาสในการคว้าตัวเบลลิงแฮมเช่นเดียวกับสโมสรชั้นนำในยุโรปเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีต่างก็เฝ้าติดตามความคืบหน้าของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แต่ว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าไม่พยายามจะขายเบลลิงแฮมในอนาคตอันใกล้หรือว่าในซัมเมอร์หน้านะเนื่องจาก ในซัมเมอร์หน้าเนี่ยจะมีนักเตะที่ย้ายออก อยู่แล้วนะผมที่ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาคาดการณ์เอาไว้ก็คือสองรายอย่างโจวานนี่เรน่านะผมแล้วก็ทางเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นั่นเองจะย้ายออกในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมโดยถ้าสองคนนี้ย้ายออกเนี่ยเขาคงจะไม่ขายทางจูดเบลลิงแฮมเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการทำลาย squad depth ของทีมมากเกินไปนะแล้วก็ ทางเบลลิงแฮมเองก็คงจะไม่อยาก ผลักดันตัวเองให้เกิดการย้ายเกิดขึ้นเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยอยากจะติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกับอังกฤษที่ประเทศกาตาร์นะครับผมแล้วเนื่องเนื่องจากเหตุผลเนี่ยเขาก็อยากจะลงเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มในสนามอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดอร์ทมุนด์นั้นเป็นคำตอบที่ตอบโจทย์เขาในการลงสนามอย่างอย่างสม่ำเสมอครับผมถ้าเขาย้ายทีมไปทีมใหญ่อย่างเชลซีอย่างแมนซิตี้มันอาจจะไม่ได้การันตีในการลงสนามของเขานะครับผมก็จะทำให้มีผลกระทบกับการติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยนั่นเองนะสำหรับเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมนะแต่ว่า ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่แมนซิตี้นั้นอาจจะ ให้ความสนใจแล้วก็เซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ก็ได้เนื่องจากซิตี้เองก็ต้องการตัวแทนของเฟอร์นันดินโญ่ใช่ไหมที่จะหมดสัญญาภายในสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็ซิตี้ล่าสุดก็มีข่าวกับทางเดแคลนไรซ์ด้วยนะแต่ว่า ทั้งเดแคลนไรซ์ทั้งจูดเบลลิงแฮมเนี่ย ผมคิดว่าซิตี้ก็อาจจะเซ็นยากสักหน่อยแล้วก็ผมว่ามันอาจจะ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเดแคลนไรซ์ไม่ค่อยเข้ากับระบบของทาง สโมสรเราอ่ะ ผมว่า กองกลางตัวรับของทีมเรามันต้องเป็นแบบ พวก นักเตะที่แบบเข้าบอลถึงลูกถึงคนนะ จริงๆผมอยากได้ตัวแทนเฟอร์นันโญเป็นแบบอารมณ์เหมือนไนเจลเดยองที่เราเคยมีที่แบบ เข้าตัดเกมแบบเฉียบขาดเข้าตัดเกมแบบดุดันนะผมผมว่าแดนกลางของเราอ่ะมันยังไม่ค่อยดุดัน ยิ่งเฉพาะ มิดฟิลด์ตัวรับอย่างที่เรามีโรตรีใช่ไหมที่มาตัวที่ตอนนี้ก็เรียกว่าเอามาแทนเฟอร์นันโญในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้ามันขาด เฟอร์นันโญไปเนี่ย ผมว่า แดนกลางฝั่งตัวตัดเกมมันจะดูไม่ค่อยมีความน่ากลัวไม่ค่อยมีความน่าเกรงขามไม่มีความดุดันเท่าที่ควรนะเพราะเฟอร์นันโญเองก็เป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่ค่อนข้างมีความดุดันในตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้ามันขาดเขาไปเนี่ยผมว่าต้องเสริมมิดฟิลด์ตัวรับที่แบบตัดเกมดุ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 ดันนะผมอารมณ์แบบไนเจลเดยองอ่ะผมว่าน่าจะเป็นแนวแนวนั้นเลยนะผมว่าทางจูดทางเดแคนไรซ์อาจจะยังไม่เหมาะ กับทางซิตี้ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมานำเสนอให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตาได้นะครับแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับผม อ่าวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมผมพรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้จะมีไลฟ์ก่อนเกมนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นในช่วงค่ำๆหน่อยหลังจากที่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ press conference เสร็จแล้วผมจะได้แปล press conference หรือว่าสัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยให้กับแฟนๆได้ฟังกันด้วยนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์ก่อนเกมนะครับผมวันนี้ตะต้องขอตัวลาไปก่อนหมดเวลาแล้วสำหรับ TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย